สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
คุณสาวๆครับ อาการที่เห็นชัดเจนว่าผู้ชายคนนั้นกำลังมองโลกเป็นสีชมพูสุดๆ ชนิดที่ว่าผู้หญิงอย่างคุณสามารถจับผิดสังเกตจากผู้ชายที่เข้ามาจีบคุณได้เลยนะครับว่าเขาแค่หวังมาเตาะเล่นขำๆหรือว่าตกหลุมรักคุณเสียจนขาแพลงกันแน่ วันนี้ผมจะพาคุณไปดู 4 อาการของผู้ชายที่กำลังตกหลุมรักเป็นอย่างไรไปชมไปฟังกันได้เลยครับ 4 อาการของผู้ชายที่กำลังตกหลุมรัก ข้อที่ 1 เขินสุดชีวิต อาการนี้เป็นอาการพื้นฐานของคนที่กำลังตกหลุมรัก สังเกตง่ายๆครับเพราะถ้าเกิดคุณผู้ชายเจอหญิงสาวครั้งแรก เกิดอาการขัดเขิน พูดไม่ออก บอกไม่ถูก จะพูดแต่ละคำก็ตะกุกตะกัก มือไม้เกะกะเก้งก้างไปหมด หัวใจเต้นแรง เหงื่อซึมออกมือ ไม่กล้าสบตา ไม่กล้ามองหน้าชัดๆ มันแสดงว่าคุณกำลังปิ๊งสาวคนนั้นเข้าให้แล้วครับ ข้อที่ 2 คิดถึงทุกลมหายใจ อาการแบบนี้จะแตกต่างจากอาการแรกครับ เพราะมันจะเกิดกับคนที่มีความรู้สึกช้า หมายความว่าเจอกันแล้วก็ยังไม่รู้สึกปิ๊งแบบรักแรกพบ แต่พอแยกจากกันไปแล้วกลับคิดถึงเขาอยู่ อารมณ์ประมาณตกอยู่ใต้ภวังค์นั่นแหละครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าอาการคิดถึงที่ว่านี้ไม่ใช่แค่คิดถึงแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ ต้องคิดถึงอย่างจริงจัง คิดถึงเสียงของเขา คิดถึงอากัปกิริยาต่างๆของเขา หรือเวลาที่ไปเจออะไรดีๆ ก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับเขา หรืออยากให้เขามาด้วย นั่นแหละครับ เป็นอาการเริ่มแรกของการตกหลุมรัก ข้อที่ 3 ใครๆก็ไม่ปิ๊ง อาการที่ไม่มีผู้หญิงอยู่ในสายตา หรือว่าไม่รู้สึกว่าปิ๊งกับใครอีกต่อไปแล้ว ประหนึ่งโลกนี้มีเธอคนนั้นเพียงคนเดียว นี่แหละเขาเรียกว่าความรักมันเข้าตาครับ ข้อที่ 4 บิดเบือนตน เกิดอาการต้องการรู้ว่าผู้หญิงที่คุณรู้สึกดีๆด้วยนั้น ชอบอะไรแบบไหน แบบว่าพอรู้แล้วก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้เป็นแบบที่เธอชอบ ชนิดที่ว่าถ้าคุณผู้ชายชอบผู้หญิงผมหยิกคุณก็เข้าร้านดัดผม ให้หยิกเหมือนคุณผู้หญิง ถ้าคุณผู้ชายเห็นคุณผู้หญิง ชอบผู้ชายที่ใส่เสื้อรัดๆคุณก็ยอมเป็นข้าวต้มมัดอะไรแบบนี้แหละครับ อาการแบบนี้ไม่ธรรมดานะครับ แต่ถ้าคิดจะจีบผู้หญิงเข้าจริงๆแล้วก็ขอแนะนำว่าอย่าเลยนะครับ คุณควรเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละดีที่สุดครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ 4 อาการของผู้ชายที่กำลังตกหลุมรัก ถ้าคุณสาวๆสังเกตเห็นคุณผู้ชายที่เข้ามาจีบคุณแบบนี้ คุณก็ฟันธงได้เลยนะครับว่าเขากำลังตกหลุมรักคุณอย่างแน่นอนครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ